สวัสดีแฟนๆคอบอลชาวลูกหนัง และก็ขอทักทายสมาชิกของศุภชัย บอลเด็ดทุกท่านกันด้วยครับ ซึ่งในวันนี้เราก็กลับมาพบกันเหมือนเช่นเคย กับโปรแกรมการวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันเสาร์ที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และกับโปรแกรมฟุตบอลที่น่าสนใจ ซึ่งผมก็จะได้ไม่พลาดครับ ที่จะคัดเกมคู่เด่นๆที่ก็น่าสนใจมาฝากกันในวันนี้ สาม คู่ โดยที่ไฮไลท์ในค่ำคืนนี้ก็จะเป็นเกมคอมมูนิตี้ชิลด์ที่ทางฝั่งของทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็จะพบกับทางด้านทัพเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ส่วนอีก สอง เกมที่เหลือนะครับก็จะเป็นเกมไทยลีกและฮอลแลนด์เอเดวิซีลีกในนัดเปิดฤดูกาลโดยในส่วนของโปรแกรมทั้งหมดนั้นจะมีเกมคู่ไหนกันบ้าง เราก็มาติดตามไปพร้อมๆกันเลยครับ และสำหรับโปรแกรมของเราในเกมคู่แรกก็จะเป็นเกมไทยลีกครับที่ทางฝั่งของทัพค้างคาวไฟสุโขทัย เอฟ ซี ก็จะเปิดรังรับการมาเยือนของด้าน บีจีปทุมยูไนเต็ด เกมต่อมาคู่ที่สองครับจะเป็นเกมคอมมูนิตี้ชิลด์ที่ทางฝั่งของทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะพบกับทางด้านทัพเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้เกมต่อมาเกมในคู่ที่สามครับ พี เอส วี ไอนด์โฮเฟ่น ก็จะพบกับทางด้าน RKC วาลไวก์ ซึ่งก่อนที่เราจะไปฟังแนวทางกันทั้งหมดนะครับในช่วงนี้เราก็มาสรุปผลของฟุตบอลกันก่อนครับสำหรับผลของฟุตบอลเมื่อคืนก็น่าจะถูกอกถูกใจกันเลยทีเดียวครับก็เพราะจากแนวทางที่ ห้า คู่ก็ได้ให้ไปนั้น ก็มีเพียงเกมที่ทางด้านทัพตาไก่ฝรั่งเศสเท่านั้น ที่แนวทางในคู่นี้ก็ถือว่ายกไปครับส่วนในอีก สี่ คู่ที่เหลือรวมทั้งตัว วี ไอ พี ก็ยังทำกำไรเข้าเป้ารับทรัพย์เข้ากระเป๋ากันไปแบบจุกๆเลยครับโดยที่ในเกมคู่แรกครับก็เป็นเกมที่ทางฝั่งของ True Bangkok United ก็พบกับทางด้านประจวบ เอฟ ซี ซึ่งกับแนวทางที่ผมก็ได้ให้ไปในคู่นี้ก็ให้เลือกเชียร์ทางฝั่งทีมเยือนประจวบครับเพราะผมก็คิดว่าเจ้าบ้าน True Bangkok ก็ไม่น่าจะชนะประจวบเกินหนึ่งประตู และสำหรับผลที่ออกมามันก็เป็นไปตามคาดครับเพราะทางฝั่ง True Bangkok United ก็เอาชนะประจวบไปได้เพียงแค่สกอร์สองประตูต่อหนึ่งเท่านั้น ซึ่งกับสกอร์แบบนี้ครับก็เลยทำให้แนวทางของเราในเกมคู่นี้ก็ยังชี้ถูกจุดเข้าเป้าไป เกมคู่ต่อมาครับก็เป็นเกมที่ทางฝั่งของมิดทิแลนด์ก็เปิดบ้านเอาชนะเวลเจอร์ไปได้ตามฟอร์ม โดยที่เกมคู่นี้ผมก็ยังให้เลือกตามเน้นๆเป็นทีเด็ด วี ไอ พี ในกลุ่ม ซึ่งนัดนี้ครับมิดทิแลนด์ก็เอาชนะไปได้แบบสบายๆที่สกอร์สองประตูศูนย์ก็เลยทำให้แนวทางของเรากับเกม วี ไอ พี ก็ยังบวกกันไปแบบจุกๆ ติดต่อกันมาเกือบจะหนึ่งอาทิตย์เต็มแล้วครับ ส่วนในเกมคู่ที่ สาม ที่สามารถทำกำไรเข้าเป้านั้น ก็ยังเป็นเกมที่ทางฝั่งของด้านทัพกุหลาบไฟแบล็กเบิร์นโรเวอร์ก็ยังสามารถประเดิมเปิดบ้านเก็บ สาม คะแนน เหนือทางฝั่งทีมเยือนอย่างดาร์บี้เคาน์ตี้ไปได้ก่อนด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อสองครับ ซึ่งกับแนวทางในเกมคู่นี้ผมก็ให้เลือกเชียร์ทางฝั่งเจ้าถิ่นไปที่ราคาเสมอกัน และที่สำคัญครับ ด้วยชัยชนะของแบล็กเบิร์นก็เลยทำให้แนวทางของเราในเกมคู่นี้ ก็ยังชี้ถูกจุดเข้าเป้ากันไปแบบใสๆและเกมคู่สุดท้ายครับที่ก็ยังสามารถฟันเน้นๆให้เราได้ ซึ่งมันก็เป็นเกมที่ทางฝั่งของทัพดาบคู่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดก็บุกไปเอาชนะเปรสตันไปได้สำเร็จที่สกอร์สองต่อศูนย์ซึ่งกับแนวทางที่ผมก็ให้เลือกเชียร์ในเกมคู่นี้ ผมให้เลือกเชียร์ทางฝั่งทีมเยือนไปที่ราคาเสมอกันครับ และผลลัพธ์ที่ออกมาก็เลยทำให้แนวทางของเราในเกมคู่นี้ ก็ยังชี้ถูกจุดเข้าเป้ากันไปแบบจุกๆอีกคู่ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับทีเด็ด วี ไอ พี ที่ผมก็ได้ให้ไป ถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านไหนนะครับกำลังมองหาทีเด็ด วี ไอ พี เด็ดๆแบบนี้ ผมก็จะมีมาฝากกันทุกวันนะครับ เพียงแค่พี่ๆลองสมัครแอดไลน์มาได้เลยที่ ไลน์ ไอ ดี แอท เอส เจ็ดสี่ ตัว หรืออีกหนึ่งขั้นตอนที่ก็ไม่ยุ่งยาก ซึ่งก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่ทางทีมงานได้ขึ้นให้ไว้บนหน้าจอได้เลยครับ โดยที่ในกลุ่มนี้ก็เป็นการสมัครฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆครับสำหรับในคู่แรกนะครับ เราก็จะไปดูกันที่เกมของทัพค้างคาวไฟสุโขทัย เอฟ ซี ก็จะเปิดสนามทุ่งทะเลหลวง รับการมาเยือนของ บี จี ปทุมยูไนเต็ด และสำหรับราคาไม่กั้นก่อนเกมที่ให้มา เลทแรกก็เปิดมาที่ราคา ศูนย์จุดห้า ครับสำหรับผลงานในฤดูกาลที่ผ่านมาของทางฝั่งสุโขทัยก็ยังถือว่าเป็นอีกหนึ่งฤดูกาลที่พวกเขาก็ยังคงต้องดิ้นรนหนีตกชั้นอยู่ โดยที่หลังจากลงเตะไป สามสิบ เกม พวกเขาก็ยังเก็บมาได้เพียงแค่ สามสิบสอง คะแนน แล้วก็จบในอันดับที่ สิบสาม ของตารางครับ ส่วนในความเคลื่อนไหวนะครับ ทางฝั่งของทางด้านเจ้าบ้านทัพค้างคาวไฟ ในการเสริมตัวผู้เล่นหลักๆในปีนี้ก็จะไม่ค่อยมี big deal เท่าไหร่ ซึ่งส่วนใหญ่ก็เสริมในตำแหน่งผู้เล่นแนวรุก ที่ก็จะมีทั้งตัวไทยอย่างซิโรจน์ฉัตรทองจากทางด้านลำพูนวอริเออร์ อภิชาติเด่นหมาน รัชนาถกับทางด้านทัศนพงษ์หมวดอารักษ์จากทางด้านทูแบงคอกยูไนเต็ด และก็จะมีตัวต่างชาติอย่างทางด้านมาเทอุสลิมาจากสโมสรราชบุรีครับ ซึ่งถ้าเราจะมาดูจากผลงานในฤดูกาลที่ผ่านมา จุดแข็งของพวกเขาก็น่าจะเป็นเกมในรังเหย้าที่ในตลอดทั้งฤดูกาลก็ยังสามารถเก็บไปได้ถึง ยี่สิบสาม คะแนน ซึ่งเฉลี่ยแล้วก็เกินจำนวนครึ่งหนึ่งของคะแนนที่พวกเขาทำได้ตลอดทั้งฤดูกาลนะครับ ส่วนผลงานกับ ห้า เกมอย่างเป็นทางการ สุโขทัย เอฟ ซี ก็ทำได้เพียงแค่เก็บชัยชนะ จากเกมที่เจอกับโปลิสเทโรมาได้ในฤดูกาลก่อนเพียงแค่นัดเดียวด้วยสกอร์ สองประตูศูนย์ครับ และสำหรับทางฝั่งของทีมเยือนอย่าง บี จี ปทุมยูไนเต็ดเองครับ ซึ่งกับผลงานในฤดูกาลที่ผ่านมาของพวกเขา แม้ว่าในช่วงท้ายๆของฤดูกาลก็อาจจะสามารถเก็บคะแนนได้อย่างเป็นกอบเป็นกำ แต่ทว่ากับอันดับตารางคะแนนที่พวกเขาทำได้นั้น พวกเขาก็ทำได้เพียงแค่จบในอันดับที่ สี่ ของตาราง ซึ่งก็แน่นอนครับว่าผลงานที่เด่นในฤดูกาลที่ผ่านมา นั่นก็คือการที่พวกเขาก็ได้คว้าแชมป์ในศึกรีโวคัพไปครองได้สำเร็จ โดยที่ตลาดในการเสริมตัวในฤดูกาลนี้ ทางฝั่งของ บี จี ปทุมก็ยังคงจัดหนักจัดเต็มเลยครับ ซึ่งดีลหลักๆในปีนี้ของพวกเขาก็จะมีการกลับมาของทางด้านเจริญศักดิ์วงกร ดีลต่อมาก็จะเป็นการดึงศิวกรเจียตระกูลจากทางด้านเชียงรายยูไนเต็ดมาร่วมทัพ แล้วก็จะมีการเสริมทัพกองกลางต่างชาติอย่างทางด้านคริสเตียงโกมิสกับโควต้าเอเชียอย่างทาคุโตะโนซึดะมาเสริมทีม ส่วนในตัวของผู้เล่นที่มีการผ่องถ่ายออกไปนั้นดีลใหญ่ๆก็จะเป็นการปล่อยทางด้านพิธิวัฒน์ให้ทางด้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไป แล้วอีกหนึ่งดีลก็ได้ปล่อยทางด้านจักรพันธ์ไพศวรรณให้กับเมืองทองยูไนเต็ดยืมตัวครับ ส่วนผลงานในเกมอุ่นเครื่องของทางฝั่ง บี จี ปทุมในช่วงปีฤดูกาลนั้น พวกเขาก็ลงสนามไปทั้งหมด สาม เกมด้วยกันครับ และผลที่ออกมาก็มีเกมที่เสมอให้กับทางด้านวิสาขา เอฟ ซี จากกัมพูชาไปด้วยสกอร์สองประตูสอง เกมต่อมาก็เปิดบ้านถล่มทัพเสือเหลืองบรูเซียดอร์ทมุนด์ไปอีกด้วยสกอร์สี่ประตูศูนย์ก่อนที่ในเกมนัดล่าสุดครับ พวกเขาก็จะเปิดบ้านเอาชนะคิดฉีจากฮ่องกงไปได้ด้วยสกอร์สามประตูหนึ่งและถ้าเราจะมาดูผลงานในการเจอกันของคู่นี้ ก็ต้องบอกไว้เลยนะครับ ว่าผลงานในการเจอกันส่วนใหญ่หลังปี สองพันสิบแปด มาชัยชนะก็มักจะเป็นทางฝั่งของ บี จี ปทุมยูไนเต็ดมากกว่า ซึ่งถ้าเราจะมาดูในการเจอกันในช่วง ห้า เกมที่ผ่านมาชัยชนะก็ยังตกเป็นของทางฝั่ง บี จี ปทุม สาม เกม แล้วก็ของสุโขทัย เอฟ ซี ไปอีก สอง เกมครับ และกับผลงานในเกมครั้งหลังสุดทั้งคู่เจอกัน ก็เป็นทางฝั่งของ บี จี ปทุมยูไนเต็ดก็เป็นฝ่ายเปิดบ้านถล่มสุโขทัยไปได้ถึงสกอร์เจ็ดประตูต่อหนึ่งและถ้าเราจะไปดูจากเรทราคาเมกาที่ให้มานะครับ จากเรทแรกก็เปิดมาอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดห้า แต่ในตอนนี้เองครับ ราคาก็ได้มีการขยับปรับไหลขึ้นมา ไปอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดเจ็ดห้า ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วถ้าเราจะสังเกตดูจากกระแสที่ได้มา แล้วเอามาบวกกับกระแสการปรับตัวขึ้นของเรทราคาในตอนนี้ มันก็ยังมีโอกาสที่สูงเลยครับที่ทางฝั่งของทีมเยือนอย่าง บีจี ปทุมยูไนเต็ดจะบุกมาเก็บสามคะแนนในเกมนัดนี้ได้ เพราะถ้าดูจากทั้งคุณภาพของนักเตะและขนาดของทีมในตอนนี้แล้ว ดูมุมไหนทางฝั่งของทางด้านทัพค้างคาวไฟก็ไม่น่าจะต้านทานอยู่ ซึ่งถ้าเราจะมาดูจากทิศทางของเกมที่น่าจะเกิดขึ้นแล้ว ผมก็ยังคงยกให้ทางฝั่งของ บีจี ปทุมยูไนเต็ดก็น่าจะบุกมาเอาชนะสุโขทัยไปได้ กับสกอร์ที่คาดในเกมนัดนี้ก็น่าจะจบที่สกอร์สามประตูต่อหนึ่งครับ ดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ ผมจะขอชี้ชัดไปที่ ยู บี จี ปทุมลุ้นมันครับ มาถึงเกมในคู่ที่สองครับกับศึกคอมมูนิตี้ชิลด์ซึ่งในค่ำคืนนี้ก็จะเป็นการพบกันระหว่างทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับทัพเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้และสำหรับราคาไม้กั้นก่อนเกมที่เปิดมาในคู่นี้เลทแรกก็เปิดมาอยู่ที่ราคา หนึ่งจุดสองห้า ครับสำหรับทางฝั่งของทัพปีศาจแดงในค่ำคืนนี้ก็คาดว่าในการจัดทัพนั้นกุนซืออย่างเอริกเทนฮากก็น่าจะมีปัญหาในการจัดทัพอยู่พอสมควรนะครับซึ่งก็เพราะว่าถ้าเราฟังจากบทสัมภาษณ์ในครั้งล่าสุดปัญหาของตัวผู้เล่นในแผงหลังนั้นก็ยังคงมีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนอยู่เกือบทั้งแผงครับโดยรายงานคร่าวๆก็จะเป็นตัวหลักอย่างทางด้านแฮร์รี่แม็กไกวร์อารอนวันบิซาก้าหรือแม้กระทั่งวิกตอร์ลีเดเลฟส่วนผู้เล่นตัวหลักๆที่ยังคงเหลือก็ไม่น่าจะพร้อมเท่าไหร่เพราะผู้เล่นส่วนใหญ่ก็จะเพิ่งกลับมาเข้าแคมป์ในช่วงต้นสัปดาห์นี้เองครับซึ่งก็เลยทำให้ในเกมนัดนี้ตัวผู้เล่นหลักๆที่จะลงสนามนั้นก็น่าจะเป็นชุดที่ลงสนามอุ่นเครื่องในช่วง สามสี่ เกมที่ผ่านมาโดยที่ผลงานจากเกมอุ่นเครื่องไปทั้งหมดห้าครั้งนั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ยังสามารถคว้าชัยมาได้เพียงแค่สองครั้งแล้วก็แพ้ไปถึงสามครั้งด้วยกันครับและกับผลงานในช่วงสองเกมที่ผ่านมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ยังสามารถเอาชนะเรอัลเบติสมาได้ด้วยสกอร์สามประตูสองก่อนที่ในเกมนัดล่าสุดครับพวกเขาก็จะโดนทางด้านทัพหงแดงลิเวอร์พูลยำเละมาถึงสกอร์สามประตูศูนย์ส่วนทางฝั่งเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับหลังจากที่ผลงานในเกมอุ่นเครื่องก็อาจจะทำผลงานได้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะว่าพวกเขาก็ยังมีเกมที่แพ้ทั้งเซลติกและเอซีมิลานแต่พอมาถึงเกมที่ก็สามารถไล่ตามตีเสมอเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนามาได้ในช่วงท้ายเกมแล้วก็เลยเหมือนว่าพวกเขาก็จะเริ่มกลับมาเอาจริงและก็ยังสามารถปลดล็อกเก็บชัยชนะของตัวเองมาได้สักทีกับผลงานที่ออกมานั้นพวกเขาก็ยังสามารถเอาชนะสิงโตมคามเชลซีไปได้ด้วยสกอร์สี่ประตูสองแถมในเกมนั้นๆครับเออร์ลิงฮาลันด์ก็ยังกดแฮตทริกให้กับทีมได้อีกด้วยส่วนในการจัดทัพในเกมนั้นนี้ก็ยังคงคาดว่าตัวผู้เล่นหลักๆก็อาจจะไม่พร้อมเหมือนกับทางฝั่งของท่านทัพปีศาจแดงครับแต่ถ้าเราจะดูจากขุมกำลังในเกมอุ่นเครื่องที่ออกมาแล้วในส่วนตัวของผมก็ยังคงยกให้ทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็น่าจะมีขุมกำลังที่เหนือกว่าทางฝั่งของด้านทัพปีศาจแดงครับและถ้าเราจะมาดูจากสถิติผลงาน head to head ในการเจอกันที่ผ่านมาซึ่งจากครั้งหลังสุดก็เป็นทางฝั่งของด้านทัพเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ยังสามารถคว้าชัยไปได้เหนือกว่าสามครั้งนะครับและกับผลงานในการเจอกันในเกมนัดล่าสุดก็เป็นทางฝั่งของด้านทัพผีแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เอาชนะทางด้านทัพเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปได้ด้วยสกอร์สองประตูหนึ่งในเกม เอฟ เอ คัพของฤดูกาลที่ผ่านมาครับและถ้าเราจะมาดูจาก line up ก่อนเกมของคู่นะครับทางฝั่งของทัพเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ในนัดนี้พวกเขาก็น่าจะมาระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยที่ตัวผู้เล่นที่ก็ยังคงต้องรอเช็คความพร้อมในเกมนัดนี้นั้นก็จะมีเพียงแค่เอเดอร์ซอนรายเดียวเท่านั้นครับส่วนในการจัด สิบเอ็ด ตัวจริงทางฝั่งของกุนซืออย่างเป๊ป กวาร์ดิโอลาก็ยังจะวางให้ทางด้านเซฟานออเตกาเป็นนายทวารคอยเฝ้าเสาในเกมนัดนี้ส่วนในตำแหน่งแผงแบ็กโฟนั้นก็จะออกสตาร์ทโดยรูเบน ดิอาสยืนคู่กับมาเดลอาคานจีและก็จะมีจาสโกกอริโอนกับลิโก้ลุยสคอยยืนในตำแหน่งแบ็กซ้ายขวาส่วนในคู่กลางตัวคุมเกมนั้นก็จะเป็นทางด้านเควินเดอบรอยยืนคู่กับมาเตโอโควาซิสส่วนในตำแหน่งสามประสานในแนวรุกนั้นในเกมนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของแจ็คกรีลิชออสการ์บ๊อบและแบร์นาโดซินวาโดยที่ในเกมนัดนี้ก็จะมีศูนย์หน้าตัวจบสกอร์อย่างเออร์ลิงฮาลันส่วนในทางฝากฝั่งทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับในเกมนัดนี้ก็อาจจะยังคงต้องรอเช็คความพร้อมของทางด้านอารอนวันบิสซาก้าแฮร์รี่แม็กควายลูคชอแล้วก็วิกตอร์ลีเดเลฟนะครับส่วนในตัวผู้เล่นหลักๆที่ก็น่าจะไม่สามารถลงสนามได้อย่างแน่นอนแล้วก็น่าจะมีทางด้านเลนี่โยโรลาสมุทฮอยลุนและไทเรลมาเลเซียโดยที่ในเกมนัดนี้ครับกุนซือของพวกเขาอย่างเอริกเทนฮากก็น่าจะจัดทัพให้ลูกทีมมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยที่ผู้รักษาประตูก็จะออกสตาร์ทโดยทางด้านอังเดรโอนาน่าส่วนในตำแหน่งแผงปราการหลังทั้งสี่รายนั้นก็จะประกอบไปด้วยเดียโก้ดาโลแฮร์รี่อัลมาสลิซาโดมาติเนสและแผงหลังตัวเก๋าอย่างทางด้านจอห์นนี่อีแวนขยับขึ้นมาก็จะเป็นคู่มิดฟิลด์ตัวคุมเกมในแดนกลางนั้นในเกมนั้นนี้ก็จะมีคอบบี้ไมนูยืนคู่กับคาเซมิโลโดยที่สามประสานตัวปั้นเกมในแดนบนนั้นก็จะประกอบไปด้วยอามัดเดียโรมาคัสแรดฟอร์ดและกัปตันทีมอย่างทางด้านบรูโน่เฟอร์นันเดสส่วนในตำแหน่งหน้าเป้าพวกเขาก็ใช้กองหน้าป้ายแดงอย่างทางด้านโจชัวเซอร์เซ่ลงสนามออกสตาร์ทเป็นสิบเอ็ดตัวจริงครับและถ้าเราจะมาดูจากเรทราคาเมกาที่ให้มาในเกมคู่นี้ครับจากเรทแรกก็เปิดมาอยู่ที่ราคา หนึ่งจุดสองห้า แต่ในตอนนี้เองครับราคาก็ได้มีการขยับปรับลงมาก็เหลือเพียงแค่ราคาลูกเดียวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำนะครับถ้าเราอยู่ทางฝั่งของด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรทราคาค่าน้ำที่เราจะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา สองจุดศูนย์สอง แต่ถ้าเราอยู่ทางฝั่งของด้านทัพเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้เรทราคาค่าน้ำที่เราจะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดแปดเก้า ครับและสำหรับกับกระแสทางในฝากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้กระแสแทบทั้งหมดก็ได้มีการเอ็นเอียงไปทางฝั่งของด้านทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากกว่าครับซึ่งแม้ว่ากระแสแทบทั้งหมดในตอนนี้ก็ได้มีการเอ็นเอียงไปทางฝั่งของด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากกว่าแต่ถ้าจะมาดูจาก line up ของตัวผู้เล่นที่คาดจะลงสนามแล้วในส่วนตัวของผมผมก็ยังยกให้ทางฝั่งของด้านทัพเรือใบก็ยังคงดูดีกว่านะครับแถมยังไม่พอกับฟอร์มของทางด้านเออร์ลิงฮาลันที่ก็เพิ่งจะกดแฮตทริกใส่เชลซีให้กับทีมไปได้ไม่นานดูแล้วยังไงในเกมนี้แนวรุกของทางฝั่งทัพเรือใบสีฟ้าก็น่าจะเฉียบคมกว่าทางฝั่งของด้านทัพปีศาจแดงนะครับและแม้ว่ากับกระแสของเรทราคาในตอนนี้ก็จะได้มีการปรับตัวลงมาอยู่ก็จริงแต่ในมุมมองของผมเองแล้วครับผมก็ยังคงเชื่อว่าทางฝั่งของทัพเรือใบสีฟ้าก็ยังคงมีดีพอที่ก็น่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะทางฝั่งของทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปได้ที่สกอร์สองประตูศูนย์ครับดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ผมจึงขอชี้ชัดไปที่อยู่ทัพเรือใบสีฟ้าย้ำชัยได้ครับ เกมในคู่ต่อมาเราก็จะมาอยู่กันที่เกมคู่ที่ สาม กับศึกเอเรวิซี่ฮอลแลนด์ซึ่งในเกมนี้ครับ เจ้าบ้าน พี เอส วี เอลเฟนก็จะพบกับทางด้าน RKC วาย และสำหรับราคาไม้กั้นก่อนเกมที่ให้มาในคู่นี้ เรทแรกก็เปิดมาอยู่ที่ราคา สองจุดห้า ครับสำหรับผลงานของทางฝั่งเจ้าบ้านนะครับ ในเกมนัดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา พวกเขาก็เพิ่งจะดวลจุดโทษแพ้กับทางด้านเฟยนูร์ดในศึกฟุตบอลถ้วยซุปเปอร์คัพมาหมาดๆหลังจากที่ในเวลา เก้าสิบ นาทีก็จบเจ๊ากันไปถึงสกอร์ สี่ ประตูต่อ สี่ โดยที่ถ้าเราจะมาดูจากภาพรวมใน ห้า เกมหลัง แม้ว่าทางฝั่งของ พี เอส วี เอฟ เอ็น ก็จะยังคงไม่แพ้ใครมาก็จริงในช่วงนี้ แต่ทว่ากับผลงานที่พวกเขาทำได้ ก็ยังสามารถคว้าชัยมาได้เพียงแค่ สาม เกมเท่านั้น และที่สำคัญนะครับ กับผลงานในช่วง ห้า เกมหลัง พี เอส วี เอฟ เอ็น ก็ยังสามารถทำกำไรให้นักลงทุนมาได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นครับ และถ้าเราจะมาดูจากผลงานของทางฝั่งทีมเยือน ซึ่งก็ต้องยอมรับนะครับว่าสถานการณ์ในตอนนี้ของพวกเขาก็ยังมีผลงานที่ด้อยกว่าทางฝั่งเจ้าถิ่นอยู่มาก เพราะถ้าเราจะมาดูจากสถิติจาก ห้า เกมที่ผ่านมา RKC วาย ก็ยังสามารถคว้าชัยมาได้เพียงแค่เกมเดียว จากเกมอุ่นเครื่องที่ก็เอาชนะ เค เอ เอส อยู่เป็นมาได้ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่ง ส่วนในผลงานที่เหลือที่พวกเขาทำได้นั้น ผลงานก็ยังคงแพ้รวดไปทั้งหมดทุกเกมครับ และที่สำคัญปัญหาของทีมเยือนในตอนนี้ก็น่าจะเป็นปัญหาในแผงแนวรับ ที่ RKC วาย ก็ยังเสียประตูตลอดในช่วง ห้า เกม โดยเฉลี่ยแล้วก็จะตกอยู่นัดละ หนึ่งถึงสี่ ประตูครับ และถ้าเราจะมาดูผลงานในการทำเงินตลอดในช่วง ห้า เกมหลัง ทางฝั่งของทีมเยือน RKC วาย ก็ยังคงมีผลงานที่ไม่น้อยหน้าทางฝั่งเจ้าถิ่น ก็เพราะว่าผลงานที่พวกเขาทำได้ ก็ยังสามารถทำอะไรให้นักลงทุนไปได้เพียงแค่เกมเดียวเช่นกันครับ และถ้าเราจะมาดูจากสถิติผลงาน head to head ในการเจอกันในครั้งที่ผ่านมา แม้ว่าในช่วง สิบ เกมหลัง ก็จะเป็นทางฝั่งของทางด้านเจ้าบ้าน พี เอส วี เอฟ เอ็น ก็จะเป็นฝ่ายเอาชนะ RKC วาย ไปได้ถึง เก้า ครั้งก็ตาม แต่ถ้าเราจะมาลองสังเกตดูกับผลงานในช่วง ห้า เกมหลังที่ทั้งคู่เจอกัน ซึ่งมันก็จะมีเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นครับ ที่ทางฝั่งของทางด้านเจ้าบ้าน พี เอส วี เอฟ เอ็น ก็จะเป็นฝ่ายกินราคาเหนือจากเรทราคาที่ให้ไว้ได้ และถ้าเราจะมาดูจากเรทราคาไม้กั้นก่อนเกมที่ให้มา ซึ่งในตอนนี้ราคาที่ให้มานั้นก็ยังคงอยู่ที่ราคา สองจุดห้า ครับ โดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำผลตอบแทนในตอนนี้ ถ้าเราอยู่ทางฝั่งของทางด้านเจ้าบ้าน พี เอส วี เอฟ เอ็น เรทราคาค่าน้ำที่เราจะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดแปดเก้า แต่ถ้าเราอยู่ทางฝั่งของทางด้านทีมเยือนอย่าง RKC วาย เรทราคาค่าน้ำที่เราจะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา สองจุดศูนย์หนึ่ง ครับ และสำหรับกับกระแสในทางในฝากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้ กระแสที่ออกมาก็ยังคงมีการปรับตัวเอ็นเอียงไปในทางราคาเสมอกันกับไปในทางฝั่งของทางด้านทีมเยือนมากกว่าในตอนนี้ครับ และแม้ว่าในตอนนี้กับกระแสที่ออกมาก็จะได้มีการเอ็นเอียงไปทางฝั่งของราคาเสมอกันกับในทางฝั่งของทีมเยือนอยู่ก็ตาม แต่ถ้าจะให้วัดจากฟอร์มแล้ว กับเกมที่ทางฝั่งของ พี เอส วี เอฟ เอ็น ที่ก็เพิ่งจะเสมอให้กับทางด้านเฟยนูร์ดมาด้วยสกอร์ สี่ ประตู สี่ นั้น ก็น่าจะเป็นการการันตีกับประตูที่ก็จะเกิดขึ้นในเกมนัดนี้ได้เป็นอย่างดีครับ ถึงยังไงในเกมคู่นี้ แม้ว่ากับเรทราคาที่ให้มานั้น ก็อาจจะสูงถึงราคา สองจุดห้า อยู่ก็จริง แต่ในมุมมองของผมก็คงจะยังยกให้ทางฝั่งเจ้าบ้านก็น่าจะเก็บ สาม แต้ม และยิงสกอร์ขาดเกินราคาไม้กั้นในเกมนัดนี้ได้ครับ ดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ ผมจะขอชี้ชัดไปที่ ยู พี เอส วี ขยี้ได้ ซึ่งในตอนนี้ก่อนที่เราจะจบคลิปนะครับ เราก็มาสรุปแนวทางที่ผมก็ได้ให้ไปทั้ง สาม คู่ในวันนี้กันก่อนดีกว่าครับ โดยคู่แรกครับ สุโขทัย เอฟซี ก็จะเปิดรังรับการมาเยือนของด้าน บีจีปทุมยูไนเต็ด ซึ่งกับแนวทางที่ผมก็ให้เลือกเชียร์ในเกมคู่นี้ ก็ให้อยู่ทางฝั่งทีมเยือน บีจีปทุมยูไนเต็ด กับเรทราคาไมกันก็ให้อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับ เกมคู่ที่สอง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็จะพบกับทางด้านทัพเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ ซึ่งกับแนวทางของผมให้ในเกมคู่นี้ก็ให้อยู่ทางฝั่งของด้านทัพเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ กับเรทราคานั้นก็ให้เลือกต่อไปที่ราคาหนึ่งลูกครับ เกมคู่ที่สาม พี เอส วี ไอนด์โฮเฟ่นก็จะพบกับทางด้าน RKC วาลไวก์ ซึ่งกับแนวทางที่ผมก็ให้เลือกเชียร์ไป ก็ให้เลือกเชียร์ทางฝั่งเจ้าถิ่น พี เอส วี กับเรทราคาไมกันก็ให้อยู่ที่ราคา สองจุดห้า ครับ และสุดท้ายท้ายสุดนะครับ ก่อนจะจากกันก็อย่าลืมกับช่องทางติดต่อที่ผมก็ได้ให้ไว้กับ ไลน์ แอด เอส เจ็ดสี่ ตัว หรือถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับ ชื่นชอบถูกอกถูกใจกับแนวทางที่ก็ได้ให้ไปในวันนี้ ก็ฝากกันกดไลค์กด subscribe และกดแชร์กันด้วยนะครับ ซึ่งสำหรับในวันนี้ก็หมดเวลาของผมลงแล้ว เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอให้โชคดีมีชัยกันทุกท่าน สวัสดีครับ